หน้าค่าตาของทางด้าน pro player ทั้งสองฝ่ายครับ
ทางขวานี่เรือครับทางซ้ายมือของท่านผู้ชมครับดาร์คเวกัสส่วนทางขวาครับโดนี่ครับจากการท่าเรือครับผม
ครับผม
<laughs> มาได้จังหวะจริงๆเลยนะโดนี่ครับชุดสีน้ำเงินล้วนเลยครับแล้วจังหวะนี้ ยังเขาเรียกว่าอะไรยังอ่านช่วงเริ่มต้นไม่จบเลยฮะมีโอกาสทักทายมาแล้วครับ
ใช่
แย่กันแล้ว
ราชบุรีครับ ดาร์คเวกัสครับจังหวะนี้มีโอกาสจบตรงกรอบเขตโทษครับแต่จังหวะยิงมัน
ฉวยโอกาสช่วยเหลือคน
อ๋
อ๋อ
อ่า
อโอ้โหนี่คุณชงให้เขาดีเลยนะเนี่ย
ครับผม
ครับผมอ้าวแล้วจังหวะนี้หลุดขึ้นมาโดนี่แทงยิงเรียบร้อยหนึ่งศูนย์ครับการท่าเรือขึ้นนำราชบุรีไปแล้วครับ
อ่า หนึ่ง
จับรับบอลตรงกลางมีเพื่อนเติมแล้วเนี่ยครับสะบัดไปในช่องตรงนี้มันโล่งเลยครับแล้วเจนรบยิงลูกนี้ไม่ต้องเซฟครับปั่นป่วนพอสมควรนะมรสุมเข้านะแล้วจังหวะนี้แทงมาหลุดเดียวยิงโจเสาแล้วซ้ำไม่ได้ครับโอ้โห
เขา
แม่มุกเควินดิรมรำ
คุณคนหลังเกมบอกว่าถ้าท่าเรือ
มาแล้วยิงไหมกาดิสายสอง
โอ้โห
เป็นการ assist จากทางด้านของ เจนรบนะฮะ นี่ครับ
นี่เจนลบเดินมากอดคอเลยนะเพื่อนกันเพื่อนตายตลอดไปครับ
โอ้ย
เข้าไปลูกนี้ไม่พลาดครับ
ครับ
โอ้ดาร์คเวกัสมีปัญหาในการรับมือกับ player ต่างชาติจริงนะ
เออ
อืม
อย่างที่พี่วิสบอกครับ
อ่าพี่วิทย์
เจอ
แรงเชียร์จากทุกท่านนะครับ
ครับผม
ถูกต้องค่ะ
อ้าวแล้วจังหวะนี้โดนี่หลุดมายิงโอ้โห
เอ้ ย
เนี่ยช่วงทีเผลอช่วงต้นต้นเกมเนี่ยโดนี่ฉวยโอกาสมีโอกาสจบสกอร์ได้ตลอดเลยครับ
แบบยิงต่อไม่รอแล้วนะ
นี่ครับจังหวะนี้คือบอลมันชิดตัวไปนิดนึงครับแล้วยิงเนี่ย
มันพลิก
ไม่ได้ครับจังหวะนี้แล้วแทงมานอกกรอบเขตโทษพลิกเข้าไปจ่ายวันทูกันหนึ่งทีเข้าซ้ายยิงไม่ได้ครับติดบล็อกยังได้ข้างในเปิดมาตีแล้วครับ
โอ้ ย
ผู้รักษาประตู super save ครับว่าออกมาแห่ไม่ได้เหรองานเข้าน่าสงสารเขาจริงนะอ้าวแล้วจังหวะนี้ขึ้นมาดักเวกัสยิงแม่เบาเกินไปครับเข้า
หนักเลยนะฮะ โอ้ย
และโทษเจ็บครับ
มือผู้รักษาประตูครับ
สามนาทีผ่านไปแล้วสองนาทีกว่าๆไม่ไม่น่าจะรอดแล้วหรือเปล่าครับทางด้านของราชบุรี
แล้วก็จบเกมแรกไปครับเป็นทางด้านของการท่าเรือของคุณโดนี่ครับ
อืม
ครับผม
ค่ะ
เอาชนะไปได้สอง
ฟรองแล้วก็วีดี้นะครับ
ให้เลยนะโคออกของท่าเรือนะคะ
ยังยังยัง
ครับผมเป็นท่าเรือก่อนชนะนี่ขึ้นไปเบียดลุ้นตรงกลาง
ตอนนี้อีก ผมขอมือแรกครับ
เออโอ้ยตายละ ขอ
ปิดหนีด้วยนะ
ขอแบ่งใช้ด้วยแล้วกันนะ
แล้วยอเสียเซเว่นบอกทำเกมต่อเลยที่ชาล่าจ่ายตรงๆเข้ามายิงโอ้โห
ยิง
โอ้ยตรงไปหน่อย
ไปยิงตรงกลางครับโอ้
ตรงซับอะ
เรือแต่ว่ายังเก็บได้วีดี้เห็นมีช่องให้ยิงก็ยิงสิ
เอ้า
โอ
ครับ
โอ้โห
โอ้
้ย
ย
โอ้คือจังหวะนี้กดเต็มๆเลยครับหลังราชบุรีเนี่ยเหมือนจะไปถอยออกห่างเรื่อยๆครับในเมื่อถอยแบบนี้มีพื้นที่แบบนี้ก็ใส่เลยครับลูกนี้ด้วยซ้ายเต็มๆครับปัดออกไปได้ครับถ้ายอดคนดูถึงสั่งเราได้เลยสั่งโอปอนะไม่เกี่ยวผม
โอ้ เออ เอ้ยสั่งสั่งไงดีอะ จงน่ารักเนี่ยเหรอ
เอ้ยอ่าราชบุรีมีโอกาสอีกหนึ่งครั้งก็ทีชาร่าเข้ามาต่อเข้ามา
โอ้ เอ้า เฮ้ยต่อส้นมาสวยยิงเรี ยังสวยครับลูกนี้เข้าทำชนิดดิจิตอลครับดูครับจังหวะนี้เล่นกันอยู่นะข้างนอกครับแล้วดูจังหวะนี้พิงแล้วตอกลูกส้นกลับมาใครจะคิดล่ะครับโอ้โห
เออ
ตัดบอลมาได้ครับต้องเร่งแล้วครับทางด้านท่าเรือถ้าจะเอาลูกคืนโอ้โหแล้วหลุดมาครับยอดซี
อุ้
อาร์ เซเว่น กระชากหลุด
ยมาแล้วมาเดี่ยวเลย
เรียบร้อย
โอ้ฝังเลยครับ
ฝังลงไปในพื้นดินนะลูกนี้นะฝังโอ่งลงไปเลยนะเรียบร้อยครับ
โอ้
ศูนย์ครับยิงช่วงท้ายเกมนาทีที่แปดสิบแปดครับ
อืม
นี่ครับดูจังหวะจ่ายมามันน่าจะตัดได้ครับแต่พอมันตัดไม่ได้แบบนี้ก็สะดวกโยธินแล้วครับ
อืม
แล้วลูกตีไข่แตกจะมาได้หรือเปล่าครับฟรองฟ้องคืนให้วีดี้วีดี้ยกมาไกลๆฟ้องมาแล้วตวัดไม้ตวัดเข้ามาตรงกลางไม่ได้ยิงอีก
โอ้ ยฟองฟองยิงเรียบร้
เรียบร้
เรียบร้อ
อย
ย
อยอ้าว
สองหนึ่งครับการท่าเรือไล่มาครับ จังหวะนี้ขึ้นมาเนี่ยตักมาสวยเลยครับฟองเก็บบอลในกรอบเขตตัวได้หักมาไม่ได้ยิงครับบอลมันชิดตัวไปแต่บอลทะลักมาเข้าทางฟรองคนดีคนเดิมครับ
โอ้โหพอดีเลยจานเป่า
คือจังหวะเนี้ย คือจังหวะนี้ต้องวิ่งเข้าไปแย่งเลยครับ
ครับผม
โอ้โหแล้วก็จบเกมเลยครับจานครับเป่า
โอ้
จานเป่าเลย
นกหวีดทันทีครับ
ครับ
เกมในโหมดโคออฟ
ครับผม
สามสาม ครับราชบุรีครับพลิกกลับมาชนะทางด้านของการท่าเรือบ้างละ
อ่
สองประตูต่อหนึ่
สองประตู
า
ง
ต่อหนึ่ง
<laughs> เกมนี้
ไปบอลด้านขวาครับ
ครับ
กะคุยกับพี่วิทย์สองคน
ครับผม เอาละครับเกมเดี่ยวมือสองคู่สุดท้ายครับนะครับ
<laughs>
อ่าแล้วจังหวะนี้โอ้โหเต้นเบอร์ลินขึ้นมาเป็นแผงเลยแล้วยิงเรียบ
โอ้โห
เรียบร้อย
ร้อยไม่ล้ำหน้าเลยครับเอาละครับใบบอลบ้อกตึงเลยครับแบบนี้
โอ โห
กรรมการไม่ยกธงครับเหมือนจะคิดว่ามันล้ำหน้าครับแต่ว่ากรรมการไม่ยกครับ
โอ้ดูเล่นทิ้งจังหวะเดียวแล้วดูวิ่งเติมไปสามสี่ตัวครับดูครับโอ้โหไหลมาเป็นทอดเลยครับทอดกระถินมาเลยครับลูกนี้แล้วยิงเข้าไปเรียบร้อยเลยครับโอ้โห
มันไปมีตัวซ้ายสุดครับที่ยืนค้ำไว้ครับลูกนี้เลยไม่ล้ำครับนี่ครับ เราดูทางขวาจอครับนี่ครับมันมีตัวที่ค้ำอยู่ครับ
โอ้โห แล้วดูแฮร์ตี้ยิงครับลูกนี้ไม่ต้องเซฟครับ
ทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วมากนะคะ <laughs> ได้ที่ธนาคารทุกสาขานะคะกับสิทธิประโยชน์มากมาย
เอ้าเอ้าแบบนี้ใบบอลยิงเรียบร้อยมาแล้วครับลูกยิงเซฟเงินเดือนครับ
เข้ามาแล
เฮ้ย้
ว
จักรพรพรใสโดนตัวประกบสามคนครับ
โอ้ดูครับจังหวะนี้โอ้โหเบียด ไปยังไงล่ะครับนั่นสามตัว
โอ้แน่นมากอ่ะ
โอ้โหจังหวะนี้ถึงเนื้อถึงตัวเรื่องอะไร
อ๋อ
เรื่องการสอนอะไรพวก
อ๋
เอ่อ
นี้
อ
เอาแล้วจังหวะนี้ใบบอลแทงมาหลุดเดียวใบบอลราชบุรี
อ่า
โอ้
ไม่ได้
ลึกๆมาครับโอ้โหแล้วพลิกกลับมาสวยจังหวะนี้ยิงเลย
โอ้
โอ้
ยไม่เป็นประตู
ย โอ้โหเติ้ลเบอร์ลินจังหวะนี้มีโอกาสเหมือนกันครับ ดูครับ หลุดเข้าไปถึงข้างในแล้วยิงลูกนี้มันผ่านทุกอย่างไปหมดเลยครับ ใบบอลยิงแล้วเรียบร้ Go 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 go
โอ้โห ละ
โอ้โห
ส่งความกดดันไปที่ท่าเรือนะคะ ตอนนี้น้องเติ้ลว่ายังไง
โอ้ดูครับจังหวะฟรีคิกลูกนี้ยิงเนี่ยปั่นโค้งๆเลยครับแล้วมาเช่เสาแรกฮะแล้ว พุทเข้าไปเลยครับใบบอลจังหวะนี้ตรงกลางมันโล่งไขว่จ่ายมาขวาหักมาอีกทีบอลล็อกมายิงเรียบร้อย
โอ้
เอาจนได้แล้วครับใบบอล
บอลมันทะลุมาครับ
แบกโอ่งมาโยนเข้าโกไปเลยนะคะ
โอ้เหมือนจะไม่ได้แล้วนะ
โอ้แต่เขาทำได้ครับใบบอล
โอ้โหดูครับจ่ายยัดเข้ามาเนี่ยหลังของการท่าเรือเนี่ย
โอ้แล้วโดนแย่งหน้ากรอบเขตโทษอย่างนี้ยังได้อยู่ไหมแล้วยิงคืนโอ้โห
แหมมันเบียดเสาออกไปครับจังหวะนี้มันหักมากเกินไปครับทางด้านของเติ้ลเบอร์ลินครับ ดูครับ มีโอกาสเหมือนกันครับแล้วเติมมายิงลูกนี้แหมเนี่ยครับแล้วเลือกที่จะเล่นสั้นๆครับเคี่ยวพอตัวครับ แล้วจังหวะนี้มากรอบหน้ากรอบเขตโทษรับบอลเข้าไปจ่ายลูกนี้ไม่ผ่านครับสกัดออกไปครับเติ้ลเบอร์ลินแล้วจบเก
โอ้โห
ม
เรียบร้อยครับ
ใบบอลครับจาก Ratchaburi Mitr Phol ครับเอาชนะทางด้านของคุณเติ้ลเบอร์ลินจากการท่าเรือไปได้สาม
ค่ะ
สามประตูต่อหนึ่ง
ประตูต่อหนึ่ง